เปิดใหม่สายบุฟต้องไปแล้ว บุฟเฟ่ร่องเรือเจ้าพระยาท่าไอคอนสยาม ถ่ายรูปท้องฟ้าเวลา twilight บนเรือ White Orchid จัดเต็มกับบุฟเฟ่นานาชาติ ซีฟู้ด กุ้งเผา เครื่องดื่มมีฟองแบบไม่อั้น เตรียมไปล่องเรือทานบุฟเฟ่อร่อยๆ จัดเต็มทั้งบุฟเฟ่นานาชาติ ซีฟู้ด กุ้งเผา หอยแมลงภู่ และเมนูอร่อยๆ อีกเพียบ ขนม ของหวาน ไอศครีม และเครื่องดื่มมีฟอง เติมได้แบบรัวๆ แถมยังได้ถ่ายรูปสวยๆ ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ในช่วงเวลาที่สวยที่สุด ชมบรรยากาศท้องฟ้าเปลี่ยนสียามเย็น ดูพระอาทิตย์ตกดิน ฟังเพลงเพราะๆตลอดการล่องเรือ feel คือดีมากค่ะ สิงหานี้เจอกันไม่ถึงพันเจ็ดร้อยมีทอน White Orchid River Cruise รอบ Twilight เปิดบริการทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ล่องเรือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที เริ่มแล้วเสาร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นต้นไป มาล่องเรือรอบ Twilight White Orchid กันนะคะ ที่ท่าไอคอนสยามค่ะ